สวัสดีครับเพลงนี้ก็เป็นเพลง เกี่ยวกับยายสาอีกสักเพลงนะครับก่อนตะวันลับขอบฟ้านะครับเป็นคำสัญญาของยายสานะครับ เพลงนี้ การตีคอร์ดมันจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับมันเป็นช่วงแรก เราจะใช้วิธีการเกาแล้วก็ช่วงหลังเราจะเป็นการตีคอร์ดนะครับผมก็จะมาแนะนำนิดนึงนะครับ คอร์ดที่จะใช้ก็จะ ตรงกับต้นฉบับเลยนะครับเป็นคอร์ด G B minor E minor C แล้วก็ มีคอร์ด D เข้ามาด้วยนะครับคอร์ด D นี่จะเล่นอยู่ ท่อนเดียวนะครับคอร์ด D นี่ ส่วนมากแล้วมันจะเป็นอยู่แค่4คอร์ดนะครับส่วนมากก็จะเป็น G B minor E minor แล้วก็ C นะครับ คอร์ด D ก็จะเข้ามาแทรกในช่วงที่ร้อง เธอจะเห็นฉันยืนอยู่ตรงนั้น เฉพาะตรงนั้นนะครับที่ว่ามีคอร์ด D เข้ามาแทรกนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น4คอร์ดหลักๆนะครับ G B minor E minor แล้วก็ C นะครับ สำหรับคนที่ยังจับคอร์ดไม่ได้นะครับก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับผมจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด10คอร์ดนะครับเป็นคอร์ดง่ายๆ ไม่ต้องทาบนะครับ คอร์ด F ก็มีวิธีการจับแบบง่ายๆนะครับหรือที่เรียกกันว่าเป็น อะไร F major 7 นะครับที่เขาเรียกกันนะครับแต่ผมจะเรียกเป็น F แบบง่ายๆนะครับผม ถ้าใครจับแบบเต็มๆได้ก็จับนะครับหรือว่าไม่อยากทาบก็ มีวิธีแนะไว้ให้แล้วนะครับหรือว่า B minor นะครับ ก็จะเป็นคอร์ดยากๆอยู่2คอร์ดนะครับ ในลิงก์หัดจับคอร์ด ก็ไปกดดูกันมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเกากันก่อนนะครับเกาเพลงนี้ผมจะใช้เป็นการตีลงไปด้วยนะครับ ตีลงไปก่อน2ทีแล้วก็1 2 3ตามลำดับนะครับ ลง ขอใช้นิ้วนะครับ ลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนลงลง1 2 3ลงลง1 2 3ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นวิธีการเกา ลองปิกนะครับผมก็บางทีใช้ปิกมันไม่ถนัดเหมือนกันนะครับ ลงลง1 2 3 ลงลง1 2 3พอจะเข้าใจนะครับ ก็ฝึกวน4คอร์ดนี้ให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ คนที่ว่ายังไม่ทันนะครับ ดูจะใช้อีกทีนะครับ ลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยนลงลง1 2 3แล้วก็เปลี่ยน ลงลง1 2 3อันนี้เป็นแบบวิธีการเกานะครับ ลองให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นตำนานแห่งความรักที่มั่นคงและซื่อสัตย์ของยายสาที่รักจริงยืนเฝ้ารอคนที่รักเธอจากไปไปค้นหาจะกลับมาก่อนตะวันลับขอบฟ้า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเกา เร็วไปนิดนึงไหมครับเดี๋ยวเราดูอีกเที่ยวหนึ่งเอาแบบช้ากว่านี้นิดนึงนะครับ ลงลง1 2 3นะครับ เดี๋ยวถ้าลงลง1 2 3ผมจะตัดลงให้เหลือทีเดียวให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูลง2ทีก่อน ลงลง1 2 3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 เป็นตำนานแห่งความรักที่มั่นคงและซื่อสัตย์ของยายสาที่รักจริงยืนเฝ้ารอคนที่รักเธอจากไปไปค้นหา ก็จะประมาณนี้นะครับได้นะครับ หรือว่าถ้าจะให้ง่ายกว่านี้อีกนิดหนึ่งเราก็ตีลงแค่ทีเดียวนะครับแล้วเราก็เว้นว่างไป ลง1 2 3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 ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นตำนานแห่งความรักที่มั่นคงและซื่อสัตย์ของยายสาที่รักจริงยืนเฝ้ารอคนที่รักเธอจากไปไปค้นหา ได้นะครับ ง่ายกว่าเมื่อตะกี้นิดหนึ่งนะครับเราตีลงแค่ทีเดียว ลง1 2 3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 เป็นตำนานแห่งความรักที่มั่นคงและซื่อสัตย์ของยายสาที่รักจริงยืนเฝ้ารอคนที่รัก โอเคนะครับ คงจะไม่ต้อง ทำให้ดูทั้งเพลงนะครับเพราะว่า ทำให้ดูทั้งเพลงเดี๋ยวผมจะ เล่นให้ดูไปเลยนะครับ ทั้งเพลงทั้งสองแบบเล่นแบบติดๆทั้งเพลงก็มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ พอเราเล่นจบไปรอบแรกนะครับพอไปขึ้นในท่อนที่ว่า ยังคงรออยู่ทุกวันยังเฝ้ามองอยู่ที่เดิมตรงนั้นมันก็จะกลับไปเป็นการตีคอร์ดแล้วนะครับจะไม่เกาแล้วนะครับ ตีคอร์ดเราก็จะตีเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับหรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ดูวิธีการตีคอร์ดลงลงขึ้นขึ้นลงลงก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงขึ้นนะครับ4คอร์ดเหมือนเดิมครับมัน เหมือนจะเป็นการวนคอร์ดทั้งเพลงอยู่นะครับเพลงนี้ มันจะมีอยู่ช่วงที่ว่า เธอจะเห็นฉันยืนอยู่ตรงนั้นตรงนั้นมันจะ มีเพี้ยนมานิดหนึ่งนอกนั้นก็จะเล่นเหมือนกันนะครับ ดูวิธีการตีคอร์ดครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ได้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลง มันจะค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะครับมันจะติดไป แรปๆนิดนึงนะครับเพลงนี้ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ยังคงรออยู่ทุกวันยังเฝ้ามองอยู่ที่เดิมเมื่อไรนะเธอจะมาเช่นยายสาเฝ้ารำพึง ก็จะประมาณนี้นะครับคำสัญญา ว่าจะรอเธอดังรูปปั้นของยายสาไม่วันนั้นเท่าไรก็ยังจะรอเธอ โอเคนะครับสำหรับการตีคอร์ด แต่ถ้าใครใส่ลงขึ้นไม่ได้ เราก็ตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงไอ้ลงขึ้นต่อท้ายเราไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะครับเราตีลงลง ลงขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ยังคงคอยอยู่ทุกวันยังเฝ้ามองอยู่ที่เดิมเมื่อไรนะเธอจะมาเช่ ยายสาเฝ้ารำพึง จะประมาณนี้นะครับ คำสัญญา ว่าจะรอเธอดังรูปปั้นของยายสาไม่ว่านานเท่าไรก็ยังจะรอเธอ ได้น่าจะได้นะครับสำหรับ2แบบนะครับแบบเกากับแบบ ตีคอร์ดนะครับถ้าใครที่ว่าเกาไม่ได้เราก็ตีคอร์ดทั้งเพลงก็ได้นะครับเราใช้วิธีการตีคอร์ดทั้งเพลงเลยก็ได้ เป็นตำนานแห่งความรักที่มั่นคงและซื่อสัตย์ของยายสาที่รักจริงยืนเฝ้ารอคนที่รัก เราใช้เป็นแบบนี้ตั้งเพลงเลยก็ได้นะครับถ้าว่าใครไม่ถนัดไอ้แบบลงลง1 2 3มันช้าเกินไปก็ ใช้เป็นตีคอร์ดตั้งเพลงไปก็ได้นะครับ มันจะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ ไปดูเต็มเพลงกันได้นะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับผมจะทำแยกกันไปนะครับถ้าว่าเกิดว่าเอามารวมมันในคลิปเดียวมันจะยาวเกินไป ก็เลยทำแยกไว้เป็น2คลิปนะครับเผื่อใครอยากจะ ใครที่ว่า เล่นตามได้แล้วก็ ไปดูคลิปที่ว่าเล่นแบบติดๆถ้าว่าใครที่ว่ายัง เล่นตามไม่ได้ดีก็มาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย